สวัสดีทุกๆท่านนะคะ สวัสดีวันที่ฝนตกทั้งวันเลย วันนี้อากาศดีนะคะ แม่วาก็เลยพาน้องปีใหม่นะคะ ทำกายภาพบำบัดวันนี้ให้นั่งเครื่องบินนะคะ วันนี้นั่งจรวดจะไปนาซานะคะ วันนี้เมื่อวานไม่ได้นั่งนะคะ เมื่อวานขี่วินมอเตอร์ไซค์นะคะวันนี้ก็เลยนั่งจรวดจะไปนาซานะคะ ดูท่านั่งนะคะ เตรียมความพร้อมนะคะ น้องปีใหม่ก็คงจะงงนะคะว่า วันวันหนึ่งนี่แม่วานี่สรรหานู่นนี่นั่นนะคะ ทำให้น้อง นั่งแบบงงๆนะคะ แม่วาก็อยากจะให้เลือดลมภายในร่างกายน้องนะคะ มันไหลเวียน มันหมุนเวียนก็พยายามนะคะ ทำหลายอย่าง ไม่ว่าจะให้น้องหัดนั่งกับพื้นนะคะ นั่ง นั่งท่ายองๆ นั่งกับพื้นเอง หรือใช้โยงเอานะคะ โยงให้นั่งม้านั่ง แล้วก็เอาเชือกโยงให้อยู่ในท่านั่งกึ่งยืนนะคะแม่วาเห็นน้องนอนแล้วแม่วาเมื่อยแทนนะคะ นอนจนบางทีแม่แม่วามองดูท้องนะคะ เป็นรูปลักษณะเรียวแล้วนะคะ ท้องนี่เรียวเลย ไม่มีความกลมเลยนะคะ แม่วาก็เลยต้องพยายามจับน้องให้อยู่ในท่านั่งบ้างนะคะ เพื่อมันจะได้กลมมาบ้าง เพราะนอนอย่างเดียวนะคะ พลิกซ้ายพลิกขวา มันจะเป็นกระดานแล้วนะคะ รูปร่างลักษณะจะเป็นกระดานแล้ว เพราะนอนมาสามเดือนเต็มๆแล้ว เราก็ต้องเปลี่ยนแปลงลักษณะการนอนบ้างนะคะ แม่วาก็จับนั่ง เดี๋ยวนี้ก็จ้องมันนะคะ ให้นั่ง เพราะว่าช่วงนี้นะคะ น้องกินอะไรไปแล้วก็เหมือนจะย่อยยากนะคะ มันก็เกิดเป็นแก๊สนะคะ เป็นแก๊ส บางทีน้องก็มีความรู้สึกว่าเขาจะอึดอัดในท้องนะคะ ก็จะมีกระสับกระส่ายนะคะ กระสับกระส่ายแม่วารู้เลยว่าเขาอึดอัดภายในท้อง ในท้องก็มีแก๊สนะคะ ได้ยินเสียงโคกคากโคกคาก แม่วาก็เลยต้องจับให้นั่งบ่อยๆนะคะ ช่วงนี้ต้องนั่งบ่อยๆแล้ว เพื่อลดแก๊สในกระเพาะนะคะ คนไข้ก็ หน้าตานี่บ่งบอกนะคะ ให้ความร่วมมือ อันนี้ก็ต้องมีรางวัลปลอบใจด้วยนะคะ ทำไปก็ต้องให้กินขนมไปด้วยนะคะ ไม่งั้นก็จะมีออกงอแงนะคะ เขาก็ให้ความร่วมมือดีนะคะ แต่ตอนแรกๆเลยก็ฝืนร้องนะคะ ร้องมีร้องบ้าง โอ้ ไม่ให้ร้องได้ไงคะ แม่วาก็ อุ้มนะคะ กว่าจะจับค่อมโต๊ะได้ กว่าจะ ให้มันอยู่ในลักษณะนี้ได้ แม่วาก็เหงื่อท่วมตัวนะคะ แม่วาก็ โห ยกคนเดียวนะคะ ทำคนเดียว กว่าจะยกขึ้น กว่าจะจับขาแขนน้องกลาง กว่าจะล็อกคอ กว่าจะโยงน้องได้นะคะ ต้องทำเป็นแบบสเต็ปนะคะ แต่ก็แม่วาไม่ละความพยายามนะคะ ถึงจะหนักหนาแค่ไหนแต่ เราตั้งใจทำนะคะ อยากจะให้น้องได้ทำ ไม่ให้เขานอนนิ่งอย่างเดียวนะคะ นี่นะคะ เหมือนจะสบายนะคะ น้องเขาจะไม่อึดอัดนะคะ เพราะว่าแม่วาก็เอาหมอนนิ่มๆรองไว้ข้างล่าง แล้วก็เวลาที่แม่วาดึงเชือกโยงขึ้นไปข้างบนมันไม่ได้ตึงมากนะคะ มันไม่ได้ ไม่เจ็บนะคะ ไม่เจ็บแม่วาดูหมดทุกอย่างแล้ว จะไม่อึดอัดนะคะ ถ้า น้องเจ็บน้องก็จะร้องโวยวายนะคะ น้องปีใหม่เขาจะร้องโวยวาย ถ้าเรามีขนมปลาเลาะให้เขากินอย่างนี้นะคะ อารมณ์ดีนะคะ วันนี้อากาศ ฝนตกทั้งวันเลยนะคะ เมืองกาญจนบุรีฝนตกทั้งวันเลย อากาศครึ้มไม่ร้อน แม่วาก็เลย พาน้องปีใหม่ทำกายภาพนะคะ เพื่อเขาจะอารมณ์ดี เพราะว่าอากาศมันไม่ร้อนนะคะ กินเสร็จแล้วก็ ป้อนน้ำนะคะ น้องกินน้ำเก่งมากเลยนะคะ ขาดไม่ได้เลย ไปไหนก็ต้องพกขวดนมขวดน้ำนี่นะคะ แม่วาก็จะพยายามนะคะ สลับให้น้องนั่งชัน ขา ที่พื้นบ้าง แล้วก็จับน้องโยงนั่งกับม้านั่งบ้างนะคะ ก็ต้องค่อยๆสลับสับเปลี่ยนกันไป เพราะว่าถ้าเราไม่ทำเลย ดูน้องนอนจนตัวเรียวแล้วนะคะ นอนตัวเรียวตัวยาวเลย ท้องนี่นะยาวเรียวเลยนะคะ ไม่ได้สัมผัสกับ กระดาน ไม่ได้สัมผัสกับที่นอนเลย ทำไปได้สักพักหนึ่งคนไข้ บรรยากาศดีนะคะ หลับนะคะ หลับ คาหมอนเลย แม่วาหันมาดูอีกทีหนึ่งเอ็นดูนะคะ คนไข้หลับไปซะแล้วนะคะ เขาไม่โวยวายนะคะ แม่วาจับให้เขาอยู่ในท่าไหนเขาก็จะนั่งอยู่แบบนั้นนะคะ วันนี้เขาก็ ไม่ค่อยยันตัวเองนะคะ ไม่ค่อยยันตัวเอง แต่ก็ นั่งนะคะ นั่ง นั่งให้เลือดลมนะคะ มันไหลเวียน นั่งแล้วก็มันมีลมเบาๆ บรรยากาศมันให้นะคะ ก็เลยหลับนะคะ นั่งหลับไปซะเลยนะคะ คนไข้ เอ็นดูนะคะ คนไข้ของแม่วา ก็ต้องค่อยๆทำกายภาพนะคะ ตรงไหนที่ว่าขาแข็ง ตรงไหนที่เลือดลมมันไม่ไหลเวียนนะคะ แม่วาก็ต้องพยายามนะคะ ให้เลือดลมมันไปเลี้ยงทุกส่วนของร่างกายของน้อง ก็ต้องทำทุกอย่างนะคะ อันไหนได้ผลไม่ได้ผลเราก็ต้องทดลองทุกอย่าง พอแม่วาแขวนน้องไว้ได้สักพักหนึ่ง แม่วาก็เอาน้องมานอนนะคะ เอามานอนก็ทำกายภาพ ก็จับยกขึ้นยกลงนะคะ แล้วก็ลองทดสอบเหมือนเดิมนะคะ ว่าเราลองจิกใต้ฝ่าเท้าน้อง น้องก็ยังมีความรู้สึกดีไหมนี่นะคะ ก็ยังดึงขาดึงแรงกว่าทุกวันด้วยนะคะ ตอนนี้ การตอบรับ ความรู้สึกของน้องดีขึ้นเยอะเลยนะคะ นี่นะคะ ดึงยกขาเองนะคะ แสดงว่าสิ่งที่เราทำมานี่คือมีผลนะคะ มีผล ถึงจะไม่มากก็คงจะน้อยนิดนะคะ ก็ยังช่วยได้ทำให้น้องขาน้องนะคะ มีความรู้สึกนี่นะคะ ที่เราทำไปก็ไม่สูญเปล่านะคะ ปล่อยให้น้องนะคะ ตอนนี้ก็ให้นอนนะคะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าน้องง่วงมากเลยนะคะ ตอนนี้แม่วาก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ทุกๆครั้งเช่นเดิมก็คือขอบพระคุณทุกๆความเมตตา แล้วก็ทุกๆกำลังใจที่พ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ เมตตาน้องปีใหม่แล้วก็แม่วาให้ได้สู้กัน ทุกวันนะคะ ร่วมสู้กันทุกวัน แม่วาก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ทุกๆการติดตามแล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจเรื่อยมานะคะ ก็ ขอให้ทุกๆท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกๆการติดตาม ทุกๆการรับชมคลิป ขอบพระคุณที่ทุกๆท่านช่วยกันดู คลิปนะคะ โดยไม่ข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นค่าขนมให้กับเด็กๆที่บ้านมีบุญลูกแม่วานะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆค่ะ